เบื่อไหมครับกับโปรไฟล์ Steam ที่ธรรมดาธรรมดา
Nope.
หากคุณอยากเปลี่ยนมันให้ดูดีมีชีวิตชีวามากขึ้น
<laughs> Yeah, boy.
ให้ดูคลิปนี้ครับ แล้วทำไปพร้อมกับผมครับ Let's go! สวัสดีครับ ผม ShiN นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่รูปภาพ Artwork นะฮะบนโปรไฟล์ Steam ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับผม นี่คือ Artwork Steam นะหรือว่า Artwork Showcase นะครับ หรือว่ากล่องแสดงผลงานศิลป์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นรูป ตามที่เราเอามาใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาสึกะนะครับ จาก evangelion นะฮะ ส่วนไอ้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็น Workshop นะครับ <coughs> Artwork Workshop นั่นแหละ Showcase แต่ว่ามันจะมี 5 ช่องนะ นี่เห็นไหมสวยไหมนี่ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่รูปนะครับ ไม่ใช่มาสอนทำแบบทำเป็นภาพแบบขยับมันนั้นผมไม่มีเวลามาทำแบบนั้นนะมันใช้เวลาเยอะ ก็เลยจะใช้เป็นแบบไปเอารูปภาพของคนอื่นนะครับ แบบศิลปินที่เขาวาดไว้นะ ไม่ใช่วาดดิ แบบทำไว้อะทำแอนิเมชันไว้อะขยับแบบนี้ อันนี้คือมันเป็นภาพนิ่งนะครับ แต่เขาไปทำให้มันขยับได้นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆต้องมีเลเวล Steam นะครับเลเวล10 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีกล่องแสดงผลงานแบบนี้นะ ก็คือ <coughs> ถ้าต่ำกว่านี้คงแสดงไม่ได้นะครับ ต้องเลเวล10 ขึ้นไปนะ ถึงจะได้แบบนี้เป็นกล่องแบบนี้มานะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปที่ Google นะครับผม แล้วก็ไปพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ เขียนว่าพิมพ์ว่าDeviantArt นะครับ นี่เว็บนี้ DeviantArt แล้วก็เว็บไซต์แรกเลยนะครับ เข้าไปมันก็จะขึ้นเว็บนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเว็บที่มีภาพเยอะแยะเลย เป็นแบบ digital art fan art photo guide แฟนตาซีอนิเมะ มังงะนะฮะ resource แล้วก็คอสเพย์นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่รวมรูปนะครับ <coughs> มีรูปแบบการ์ตูนอะไรแบบนี้เยอะแยะเลย ซึ่งเราจะใช้เว็บไซต์นี้ในการหานะฮะ หา Steam Artwork นะครับ ขั้นต่อไปก็ไปที่ไอ้นี่ฮะช่อง search นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปครับ นี่ผมพิมพ์ไว้แล้วแหละ เคยพิมพ์ไว้แล้วSteam Artwork นะครับ ก็ดีไซน์ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นแบบการ์ตูนที่เราชอบหรือว่าอะไรแบบเนี้ย แบบพวกมังงะที่เราชอบอะไรอย่างเช่นอะไรคิมิอะไร <laughs> ไอ้ดาบพิฆาตอสูรคิมิซึโนะยายบะ <laughs> ขอโทษ แล้วก็พวกนารูโตะดราก้อนบอลอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ใส่ไปข้างหลังได้ เดี๋ยวผมใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาแบบธรรมดาก่อน เป็น Steam Artwork Design นะครับ ไปแล้วกดค้นหาเลย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นช่องนะ ให้เราสังเกตคำว่า GIF นะครับ GIF นะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงข้างขวานะของรูปนะ อันนั้นคือมันถ้าขึ้นแบบนี้เราสามารถกดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะโชว์นะครับว่ามันเป็นแบบนี้สมมุติอันนี้นะฮะ มันจะขยับนี่แบบนี้ ซึ่งแต่ละมันก็มีหลายศิลปินนะครับ ที่ทำ artwork แล้วลงไว้ในเว็บไซต์นี้นะครับ เราก็สามารถมากดดาวน์โหลดได้นะ ต้องดูด้วยนะครับว่ามันมีดาวน์โหลดหรือเปล่า อันนี้นะ แบบนี้มันมีนะครับ Steam Artwork Design Retro นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนว Retro นะ แบบนีออนนีออนหน่อย ย้อนยุคย้อนยุค นี่ครับ มันจะมีเขียนว่าดาวน์โหลด background นะครับ background คืออะไร อันนี้ก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูครับ background อันนี้ก็คือเป็นพื้นหลังโปรไฟล์ Steam นั่นเอง ซึ่งเราต้องซื้อนะครับ ถ้าแบบนี้ต้องซื้อนะ ก็คือต้องซื้ออ่ะ ถ้าซื้อเราก็มันจะเข้ากับ artwork ที่เขาศิลปินเขาได้ทำไว้นะครับ มันจะเป็นออกโทนสีม่วงใช่ไหม อันนี้คือพื้นหลังที่เราเสียตังค์ซื้อนะครับ เราจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ เอาแค่ตรงนี้ แต่ถ้าซื้อมันก็จะแบบเข้ากันไง มันจะ balance นะฮะ สีม่วงนี่เห็นไหม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนนะ ย้อน ไปดูว่ามันมีแบบอื่นอะไรอีกไหม เดี๋ยวดูก่อน นี่แบบนี้ขึ้นเป็นไฟล์ GIF นะ คลิกเข้าไปดู นี่แบบนี้เป็นอะไรเซริสึนะครับ นี่คล้ายๆของผมนะครับ เป็นอันนี้ผมก็ซื้อนะ อันนี้คือ background เป็นฟอนต์ภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ผมซื้อนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าสมมุติเราใช้แบบ art สมมุติเราอยากได้ artwork อันนี้นะ เราก็โหลดมาใช่ไหมมันก็เห็นไหมพื้นหลังมันจะเป็นแบบเป็นสายญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันก็จะเข้ากับ background ของ Steam นะ ซึ่งมันจะดูแบบ balance กันอ่ะ มันจะสวยนะครับ อันนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดเหมือนกัน มันก็จะบอกว่าใช้ background อะไร อันนี้คือชื่อว่า background คาตานะนะครับ เดี๋ยวผมจะหาสักอันหนึ่งมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อนนะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน เป็นแนว retro retro แบบเป็นแบบมีปุ่ม play ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปกดดาวน์โหลดกันนะครับ กดที่นี่เลยฮะ ดาวน์โหลดลิงก์ไป มันจะเด้งไปที่ Google Drive นะครับ ภายในไฟล์มันก็จะมีประมาณ3ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ txt แล้วก็ไฟล์ GIF 2 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์แบบตรงกลางกับตรงทางด้านขวานะ right left right อันนี้น่าจะเป็นตรงกลางนะ เดี๋ยวลองดู left เอ้ย เป็นซ้ายขวา มันเขียนว่าซ้ายขวา แต่มันจะเป็นกลางกับขวานะ ถ้าผมเรียก โอเค กดดาวน์โหลดครับตรงนี้ ถ้าเป็น Google Drive เนี่ยมันจะโหลดง่ายครับนี่ เราก็จะได้เป็นไฟล์ zip มาอย่างนี้ฮะกดเปิดเลย โอเคหลังจากได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็ทำการลากออกมาแล้ว <coughs> สองไฟล์นี้ ออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง อันนี้มันจะเป็นส่วนของตรงกลางนะครับนี่ เป็นเซนสื่อนะที่ผมเลือกมา อันนี้ก็เป็นด้านข้างแถบด้านข้าง เมื่อเราได้มา2ไฟล์แล้วเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ก็ได้หรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยโอเค ต่อไปที่เราต้องทำก็คือทำการไอ้นี่ฮะ เปิดเว็บไซต์ Steam นะฮะบนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะอันนี้ผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ <coughs> เราต้องอัปโหลด artwork เนี่ยบนเว็บไซต์แบบใน Google เท่านั้นนะครับ เพราะมันต้องใช้ปุ่ม F12 ในการใส่โค้ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากดอัปโหลดกันดีกว่ามาไปที่ Artwork ครับผม แล้วกดอัปโหลด Artwork นะครับ แล้วก็เลือก not game นะครับ โอเค มันจะให้ตั้งชื่อไฟล์ครับ นี่เฮ้ยชื่อ Artwork ชื่อ Artwork ของเรานะครับ นี่ก็เป็นเลือกไฟล์นะ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นZ1 แล้วกัน Z1 แล้วเราก็เลือกไฟล์มาเลยครับ เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้ อันนี้ เอาอันนี้ก่อนนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม นี่ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งกด save นะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ ไปที่โค้ดก่อนนะครับ นี่โค้ด เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิป description นะครับ <coughs> ทำการก๊อปมาเลยนะครับ นี่ก๊อปมา จะไปที่หน้าต่างเมื่อกี้ แล้วก็ทำการกด F12 ครับผม นี่จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ จะอยู่ในแถบคอนโซลนะ แล้วทำการวางครับ แล้วกด Enter นี่ โอเค ปิดไป แล้วทำการกด Save and Continue ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปโหลดอีกอันหนึ่งนะฮะเหลือชิ้นหนึ่งนะ ที่ต้องอัปโหลดทำเหมือนเดิมเลย Artwork อัปโหลด แล้วก็ not game แล้วก็ตั้งชื่อ Z2 อ่ะ เลือกไฟล์นะครับ นี่ โอเค ขึ้นมาแล้ว แล้วกดติ๊กถูก กด F12 แล้วกดวางเหมือนเดิม กด Enter นี่เรียบร้อย โอเค แล้วก็กด Save เหมือนเดิมนะครับ เราทำการอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือกด Edit Profile ครับ แล้วไปที่ไอ Future Showcase นะฮะ นี่คือ Artwork Showcase เราจะเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้เลือก อันนี้ผมมีหลายอันมากนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเลือกตามชื่อไฟล์ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือ Z1 นะ โอเค เลือกถูก โอเค อันนี้เป็น Z2 น่าจะ Z2 นะ ตอนนี้มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ให้ทำการกด save ก่อน ปึ๊บ กด save มันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ขึ้นละขึ้นละขึ้นละโอเค มากดดูโปรไฟล์กัน เดี๋ยวผมรอให้มันขึ้นก่อนนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะ นี่ขึ้นแล้ว นี่เห็นไหม เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่พร้อมกัน อันนี้มันอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตมากกว่านะ ถ้าอินเทอร์เน็ตดีมันก็จะแบบเล่นพร้อมกันแอนิเมชันอ่ะ มันจะเล่นพร้อมกัน นี่ประมาณนี้ นี่ เท่เลยนะ มันจะแบบทำให้โปรไฟล์ Steam คุณดูเท่นะฮะ หล่อเท่นะฮะ เฟี้ยวฟ้าวแน่นอน คนมาดูนี่ต้องแบบว่า โอ้ยทำไงวะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมรีให้ดูอีกรอบกัน เดี๋ยวเผื่อมันจะได้เล่นพร้อมกันหรือเปล่า อ้าว รีแล้วอ่ะ ไม่รี เดี๋ยวผมเปิดใน Steam อันนี้แล้วกัน Steam แอปแล้วกัน โปรไฟล์มันเปลี่ยนไหม นี่โอเค ต้องมาเปิดในนี้นะ มันจะเล่นพร้อมกันเห็นปะ แบบแอนิเมชันมันจะ smooth กว่านะฮะ นี่ เห็นไหม มันเล่นพร้อมกันเลย แอนิเมชันนี่ ประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากแบบทำภาพเองทำแอนิเมชันเองนะครับ มันจะยุ่งยาก แต่ถ้าใช้วิธีนี้มันก็จะรวดเร็วหน่อยนะฮะ แต่มันก็ มีรูปแบบที่เราต้องการแบบยังไงอะ แบบส่วนใหญ่มันจะเป็นมังงะนะฮะ พวกการ์ตูนอะไร อนิเมะอะไรเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ย รูปแบบเนี้ย ส่วนใหญ่นะ คนที่เขาทำกันในเว็บนี้นะ ก็ต้องขอแนะนำไว้อย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเพื่อนๆเลือกพวกรูปแบบเนี้ยมานะครับ ให้แบบ แนะนำครับ อย่าให้รูปมันแบบบึ้มบั้มซัมเบ้นะครับ แบบดูแบบไปทางแบบมัน 18 บวกมากเกินไปนะครับ แบบชุดรัดรูปหรือว่าแบบโชว์เปลือยอะไรแบบเนี้ย คือมันจะขึ้นเวลาเอาไง ผมจะบอกว่าไงดี คือเวลาคนอื่นเขามาดูในเนี่ย มาดูที่โปรไฟล์เรานะ มันจะเห็นแบบ เดี๋ยวผมโชว์ตัวอย่างให้ดูแล้วกัน มันจะขึ้นเบลอรูปไว้นะครับ ถ้าภาพนั้นมันดูแบบ
น้ำมันบักแตงโม
ไปทาง 18 บวกมากเกินไปนะ ซึ่งมันน่าจะเป็นกฎของทาง Steam นะ ซึ่งมันสามารถดูได้ไหมดูได้นะครับ กดเวลาแบบคนอื่นมาดูมันจะเป็นภาพเบลอใช่ไหม แต่มันจะมีคำสั่งให้สามารถดูคอนเทนต์นั้นได้ ก็คลิกเข้าไปมันจะขึ้นภาพปกติครับ แต่ว่าทาง Steam เขาน่าจะแบบเคร่งเรื่องพวกทางเพศอะไรแบบนี้มันเยอะนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ให้เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ